มา ชมเชฟเขาหั่นเนื้อนะครับอันนี้คือเชฟแจ็คลอนดอนนะครับ เห็นไหมเชฟคนนี้เขาเป็นเชฟที่เก่งมากนะครับอยู่ที่ทั้งยุโรปแล้วก็แอฟริกาใต้นะครับโอเคไปดูวิธีหั่นของเขาเลยนะครับเราจะใช้เนื้อประมาณขนาดนี้เลยนะครับ
เนื้อใหญ่คือเขาปกติเขาเป็นรัดกระมาแล้วนี้เขาหั่นเขาแล่มาให้เราแล้วแต่ก็เป็นแค่ชิ้นส่วนออกมา
ทางเมืองนอกเขาก็จะง่ายนิดนึงก็คือจะ ทำเป็นแยกสัดส่วนไว้ให้เรียบร้อยนะครับเราก็สั่งตามที่เขาแยกมานะครับ
คือหั่นเนื้อจะเป็นแผ่นนะครับมีลายยาว ลายยาวกับลายขวางเวลาเราหั่นปั๊บเราต้องหั่นค้าตามลายยาวเนี่ย
เชฟเขาบอกว่าหั่นเนื้อตามลายยาวนะครับในแรกก่อนนะ
ยาว ลายแรกลายยาวแล้วก็มาหั่นตาม
แล่ลายยาวก่อนนะแต่ว่าหั่นเป็นอีกแบบหนึ่งก็หั่นตามขวางนะครับ
ถ้า ลายหั่น ตามขวาง
อันนี้เขาจะแร่นะนี่แร่เนื้อ
แล้วเนื้อถ้าชิ้นใหญ่เราก็แบ่งครึ่ง
นะครับ
แล้วก็หั่นไปตามขวางจะได้เนื้อนี่
ทางเมืองนอกเนี้ยนะครับหรือว่าแถวยุโรปนะครับเขาก็จะมีการเขาเรียก butcher นะมีการส่งแล้วก็ เนื้อต่างๆก็จะจัดมาเป็นสันเป็นส่วนนะครับว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนใช้ทำกับอะไรนะครับวันนี้เห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างของการ
อันนี้เนื้อผัด
เนื้อที่เขาจะเอาไปผัดต่างๆพวกเนื้อหอยใช่ไหม
เนื้อหอยเนื้อน้ำมันเนื้อกะเพรากรอบยำเนื้อพวกทุกอย่างเลย
ทุกอย่างนะคะคือเป็นประเภทเอาง่ายๆเป็นประเภทเนื้อเนาะ
ได้หมด ประเภทเนื้อได้หมด เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวเนื้อเสือมาก็ทำอีกเดี๋ยวร้องไห้
นะครับอันแบบนี้นะฮะ เห็นไหม
ถ้าหั่นชิ้นใหญ่แล้วก็หั่นครึ่ง แบ่งไว้แล้วก็หั่นเราเตรียมไว้แล้วก็หั่นทีเดียวไงมันก็หั่นพร้อมกัน ผมเอาตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะ
โอเค
ปั๊บใช่ไหมได้แล้วปั๊บ
แล้วหั่นก่อนแล้วหั่น
ทีนี้จะหั่นทีนี้ก็จะหั่นปั๊บ
อันนี้วิธีหั่นนะครับ
อันนี้มันเป็นตามยาวใช่ไหมเวลาเราจะหั่นปั๊บเรากลับด้านแล้วก็หั่นตามขวาง แล้วก็ระกาดูตามนิ้วมือเราขยับไปทีละหน่อยมันจะได้เป็นเนื้อที่สวยงาม มันจะได้เส้นเนื้อของกระจายเป็นเส้นเนื้อออกมาที่สวยๆฮะ
โชว์เนื้อขึ้นมาด้วย โชว์เนื้อขึ้นมาด้วยเวลาหั่นไปเป็นก้อนหนึ่งก่อน
เราจะเป็นก้อนกันนะหั่นบางๆอะไรบางๆอะไรแต่ ระดับเท่ากันขยับนิ้วมือเดี๋ยวนะให้หมดชิ้นนี้ก่อน แต่เชฟเขาถนัดทางซ้าย ได้เนื้อเส้น
นะฮะอันนี้แบบนี้นะครับสำหรับเนื้อที่เราไว้เตรียมมาสำหรับการผัดนะครับ
เนื้อเป็นแผ่นสวยๆจบ
เป็นแผ่นๆอย่างนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่เขาทำเสร็จแล้วเนาะว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
จบ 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 อะไรพอแล้ว
นะครับนี่คือผลงานที่เขาหั่นเสร็จแล้วนะครับเรา2ก้อนนะครับเราก็จะได้
3ก้อน
3ก้อนนะครับเราก็จะได้
จะได้ประมาณ4บล็อก
4บล็อกนะครับใช้บล็อกขาวนี้นะครับ 4 บล็อก
บล็อกขาว 4บล็อกแล้วก็ไปเก็บ
เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ
ใช้ ไว้ใช้วันต่อวัน
นี่นะเห็นไหม นี่เยอะขนาดนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหม แหวนทองด้วยนะ
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาแล้วเขียน
แล้วเขียนบ้านเลขที่
วันที่ด้วยนะครับเขียนวันที่นะครับที่นี่ต้องมีวันที่นะครับสำหรับการที่จะ
วันที่ วันที่เขียนที่ ประเทศนี้ต้องมีวันที่ด้วย ที่หน้าจะได้หั่นเสือให้ดูครับ เสือร้องไห้
นะครับ เอานะครับสำเร็จแล้วนะครับสำหรับผลงานนะครับหั่นเนื้อวันนี้นะครับไว้เตรียมขายนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้นะครับชอบนะครับกดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชฟแจ็คลอนดอนเรานะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ถูกต้อง น่ารัก